หิมาลายท้ายหิมาลัยรวมเป็นน้ำไหล สายน้ำคดโค้งคงคาสารวินสินธุแม่โขงพากันไหลลงเลี้ยงโลกงามดี
และบัดนี้ก็ขออัญเชิญยังขวัญมหานาที แม่น้ำอันมีพระแม่คงคาใหญ่ กว้าง
วันนี้แม่โขงที่เชียงของเชียงรายนะครับเอามาทำกิจกรรมพื้นที่อนุรักษ์วังปลาและกับพื้นที่อุทยานมัจฉาเป็นเขตอภัยทานของบ้านปากอิงเป็นแห่งหนึ่งแห่งแรกที่จัดเป็นทางการร่วมกับภาคประชาสังคมหน่วยงานภาคีภาครัฐและเอกชนหลายๆหน่วยงาน
ฟ้ามุ้ยน้อยมาลวงหยาดย้อยเป็นดอกยางอาญา
มีกิจกรรมตามความเชื่อภูมิปัญญา มีการบวงสรวงพญานาค บวงสรวงแม่พระคงคา บวงสรวงแม่น้ำ เนื่องจากว่าแม่น้ำเราเป็นแม่น้ำสายใหญ่นะครับ หลังจากบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วการสืบชะตาเชื่อมโยงภาคีคนมาร่วมใจกันสืบชะตาให้แม่น้ำยังคงอยู่คู่กับประเทศไทยคู่กับเชียงของเป็นความเชื่อทางล้านนา เนื่องจากว่ากำหนดให้เป็นเขตอุทยานมัจฉาและก็เป็นวังปลาแล้วก็ต้องปล่อยเพื่อให้เกิดขยายพันธุ์ปลาในพื้นที่ตรงนี้นะครับในลำแม่น้ำโขงเราที่ถูกกำหนดขึ้นเขตห้ามล่านะครับปลาก็จะอยู่นี่นี่แพร่ลูกแพร่หลานขยายพันธุ์
สวัสดีโหตุสัพพทานะโมการาสติเชนะ เมโหมิเตจวา
โครงการศึกษาติดตามผลกระทบสิ่งแวดล้อมข้ามพรมแดนจากโครงการไฟฟ้าพลังน้ำในแม่น้ำโขงสายประธานนะคะเราได้ทำการศึกษาทั้งในเรื่องประมงในเรื่องเศรษฐกิจสังคมบริการระบบนิเวศนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นขวางลำแม่น้ำโขงเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างฉะนั้นเนี่ยการศึกษา ในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเราจะต้องติดตามตลอดปลาลดน้อยลงบางชนิดก็หายไปบางชนิดที่เคยพบเมื่อสิบปีที่แล้วณปัจจุบันนี้ก็ไม่พบแล้วเช่นปลาบึกซึ่งเป็นปลาสัญลักษณ์ที่อยู่ในแม่น้ำโขงโครงการนี้เราเริ่มหลายจังหวัดแล้วนะคะโดยเชียงรายเป็นจังหวัดที่สี่นะคะที่ดำเนินโครงการนี้นะคะโดยสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการนี้เราทราบว่าภาคประชาสังคมต้องการที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศในแม่น้ำโขงและก็ความหลากหลายทางชีวภาพในแม่น้ำโขงนะคะดังนั้นเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องเพื่อจุดประกายนะคะในการที่จะอนุรักษ์พันธุ์พืชสัตว์น้ำนะคะเราได้ทำการกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์พืชและสัตว์น้ำที่พระธาตุดอยย่าม่อนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งเป็นจังหวัดเดียวในภาคเหนือแล้วมีการจัดเวทีประชาสังคมเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับแกนนำภาคประชาสังคม
แม่น้ำของผมถือว่าเป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอุษาคเนย์คนเฮานี่ ถ้าเส้นเลือดใหญ่มีปัญหานี่ตายเนาะอยู่บ่ได้ละเพราะฉะนั้นเราจะต้องสำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าคุณค่าของแม่น้ำโขงนั่น มันมีมากมายโดยเฉพาะแหล่งโปรตีนและคุณทำลายแหล่งโปรตีนที่สำคัญนี่ไปนะครับตายแน่ครับคนลุ่มน้ำโขงอดอยากแน่เพราะฉะนั้นแม่น้ำโขงถึงเวลาต้องยุบเขื่อนครับพี่น้อง นะครับเรื่องใหญ่เลยเรื่องเขื่อนนี่นะทั้งปอยแหมสาวเขื่อนเกิดขึ้นในจีนแหมสิบกว่าเขื่อนเกิดขึ้นข้างล่าง
ความจริงแม่น้ำของของเฮาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับเฮาเนี่ยเห็นเห็นตั้งมาตั้งแต่น้อยๆมาเนี่ย มันมีความสวยสดงดงามอย่างขนาดนัก ครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนตายขอให้หาน้ำของ อือหือ กับนี่นี่มันกิน กินใจเนาะเนาะ
เรากำลังทำการศึกษาเก็บข้อมูลเรื่องปลาแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็สัตว์อื่นๆด้วยนะคะเช่นกุ้งและหอยสิ่งที่คุณครูทั้งหลายนะคะพูดนะคะก็จะถูกบันทึกไว้นะคะแล้วเราก็จะส่งต่อองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยให้สู่ระดับนโยบายต่อไปนะคะ
ป่าผาทองตองสะอีปะลิมแค่บีและแค่เหลืองน้ำไฟเอียนหูตูนาดอกตองป่าทราย เสด็จสวายป่าข้าวตุก
ในส่วนของเชียงรายนะคะเป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นมากเพราะว่าทางเหนือเป็นที่ทราบแล้วว่าวัฒนธรรมชุมชนมีความเข้มแข็งมากนะคะทุกคนตระหนักถึงคุณค่าของความสำคัญของแม่น้ำโขงมากต้องการที่จะฟื้นฟูสภาพแม่น้ำโขงให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ